สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งกับรายการคืนพุธมุดผ้าห่มนะครับ และผมต้นกล้าครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเรามาคุยกันในอีเวนต์พิเศษนะฮะก็คือ อีกหนึ่งความเชื่อที่คนโบราณเตือนกันมานะครับ
เจ้า
อย่าเรียกชื่อกันในอุโมงค์ เพราะถ้ามีบางสิ่งในความมืดเนี่ยได้ยินชื่อคุณมันอาจจะลอกเลียนเสียงคุณและ
เฮ้ย เซไน
ว่ายังไง
แล้วอย่า
เซไนเธอกินข้าวยังอะไรนะเซไนเมื่อกี้ไม่ได้เลย
ต่อเติมเสียง ไม่ใช่เสียง
ว่ายังไง
วันนี้เซไนกลับบ้านกันกี่โมง
ของคอกันบ้างนะครับเรามาต่อ
ว่ายังไง
ภาพอุโมงค์มาก
เออ ไม่เป็นไรเต็ง
ไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์ถนนหรือแม้แต่อุโมงค์ใต้ดินแห่ง
<laughs> อย่าอย่าทักเราเลยอย่าทักอย่าทักเขาก็บอกอยู่ว่าอย่าทักเออ
คันที่อยู่ลึกเข้าไปในภูเขา อุโมงค์ที่ปกติแล้วเนี่ยเราออกอากาศทาง
อุ้ยพี่อย่าเพิ่งพูดแป๊บนึง
ครับ
พี่ชื่อโปเต้ใช่ไหม
ต้นกล้าครับต้นกล้า
พี่ชื่ออะไรนะ พี่ชื่อ สวยแล้วเธอจำชื่อเขาไม่ได้โอ้ยนี่ตีสามแล้ว อ่ะนี่เอาใหม่พี่แกชื่ออะไรนะ
ต้นกล้าครับต้นกล้าผม
อ๋อพี่ต้นกล้าอ๋อแล้วใครคือโปเต้พระเจ้าโอ้โห
วันนี้นะครับเรามาคุยกันในอีเวนต์วงออก เป็นครั้งแรกนะครับเรียกว่าเป็นรายการและธีมพิเศษสำ
พี่ แป๊บหนึ่ง ร้องเพลง ชนเลยหนึ่งสอง อุ้ยเดี๋ยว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 มันมีพวกมันมีพวกถอยก่อนงั้นชนเลยไม่ไม่ไม่ หนึ่งสองสาม ปีเตอร์โคนก็มาเถอะนี่นะ โอ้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  โอ้ยดิฟทำไมมันจะเทียดิฟทำไมอ้าอ้า นี่แน่ว้ายว้ายไม่โดนพระเจ้า อุ้ยเขาวิ่งตามอุ้ยเขาวิ่งตามโอ้ พี่แน่ก็มา แน่ก็มาพระเจ้า โอ้ยอย่าค่ะโอ้ยโอ้ยบอกว่าอย่าอีกค่ะ ไม่ทันว้าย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  ไม่เข้ากับอารมณ์ตอนนี้เลยพระเจ้า ถนนนิ่งๆนิ่งๆถนนพระเจ้าเฮ้ยอย่าออกนอกทางเฮ้ยอย่าอย่ามาเจนเชีย โอ้ย โหถ้าเกิดว่ารถผมไม่ลงข้างทางนะพวกแกไม่รอดละ เฮ้ยชนเลย ปึ๊กโอ้ยเฮ้ยมันชนเรามันชนเราเฮ้ยอะไรอะ พระเจ้าถอยต้องถอยเหรอทำไมอะเขาไม่อยากถอยอะเจอ เราเกิดมาเราต้องสู้นะฟังพี่เปโต้พูดดีกว่า พี่บอสปะ
พุธมุดผ้าห่ม
พี่วิน พี่ป๊อต
ถูก
ต้นกล้า
นะฮะก็คือ
พี่ชื่อพี่จำยากเลยพี่รู้ไหมว่ามันนับกระดิกกว่าว่าพี่ต้นกล้าจะได้กี่ชื่อ
ปกติ เขาชื่อ คุณเออากาศ
ฟังมาห้ารอบแต่จำชื่อพี่ต้นไม่ได้สักที
เป็นครั้งแรกเรียกว่าเป็นรายการพิเศษกันเลยทีเดียวอ่ะ
โอ๊ย
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
อ๋อ ปีมีปัญหาอะไรคะ อ๋อคือชีวิตนี้มันเศร้าเนาะ เออเข้าใจได้นะไม่เป็นไรนี่กับคนทำงานเหมือนกัน นี่ก็คนทำงานเหมือนกัน โอ้ย กด R ไม่ทันพระเจ้า เฮ้ยแกมาหลอกให้เราปรับทุกข์ด้วยปะเนี่ย เราก็ร้องแข่งกับแกได้นะ เมื่อกี้นะ เมื่อกี้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้พูดเรื่องงานนะ บอกเลยแกร้องไห้สู้เราไม่ได้แน่นอน พี่ต้นกล้า
แต่วันนี้
พี่ต้นกล้าเมื่อกี้ทางฝั่งซ้ายเซเลียมันมีคนมานั่งข้างๆ แล้วมันก็แกล้งร้องไห้พี่ มัน fake you know like he fake อะ he he ไม่ say ความจริงอะเออ he ไม่ say the truth นะ he just crying
ครับ
ฉันก็เลยบอกว่าเออลองพูดดูว่าแบบ เนี่ยรู้ไหมว่าชีวิตทำงานมาเจนเจียก็เศร้าเหมือนกัน พี่รู้ไหมมันพูดอะไร พี่มันมันไม่พูดมันผลักเด้อพี่เข้าใจเพราะว่ามันผลักผีผลัก you know like คือเรากำลังพูด story อยู่แบบ my story time อะแต่แบบว่ามันมันแย่งเราพูดมันแย่งเราร้องด้วยนะพี่ พระเจ้าโหไม่น่าโมโหตรงไหนโหพี่โปเต้ถ้าเกิด